กลับมาอยู่กันต่อค่ะ กับช่วง Movie Focus ค่ะ กับเรื่องราวภาพยนตร์ เออ
ถูกต้องครับช่วงนี้
นิ่งทำไม
ไม่ชอบท่าไง แบบว่า
ไม่จริง
ปกติเนี่ยเข้ามาเขาจะมาแบบนิ่งๆกัน
แอบมองแอบมองเสร็จแล้วก็นิ่งไปสักพักนึงคิดอะไรอยู่อ่ะ
เรียกว่าหลินแน่นมากจริงๆนะ
โอ้
คุณผู้ชมชอบนะฮะถ้าชอบหลินนะครับอยากให้มาจัดรายการนะครับก็ส่ง
ค่ะ ทำบ่อยๆ
SMS มาบอกเราที่ 4221444 นะครับช่วงนี้เนี่ยช่วง
ค่ะ
Movie Focus นะครับเราจะมาโฟกัสกันนะครับเรียกว่าภาพยนตร์ทุกอย่างนะครับเราจะมาอัปเดตกันให้ได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างภาพยนตร์นะครับเรื่องราวในภาพยนตร์นะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้เรื่องก่อนที่จะเข้าไปดูของจริงในโรงภาพยนตร์นะครับรวมไปถึงนะครับของรางวัลวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับสำหรับโปสเต่อร์คอนเสิร์ต
ค่ะ ค่ะ อ่า นี
POP นะครับ Party of The Begalian นะครับล่าสุดเลยนะครับข้างในจะมีเป็นโปสเตอร์นี่เลยครับ2ใบ
ค่ะ อ่า นี่
นี่โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
สำหรับลุงคนนั้นที่ส่งมาไม่เคยได้
ใช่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 นี่เลยครับเป็นโปสเตอร์นะครับทั้งวงเลย
ตอนนี้ส่งมาเลยค่ะ
วง POP นะครับใครเป็นแฟนคลับนะครับ
ค่ะ
นี่เลย
ไม่มีลายเซ็นเหรอพี่กี
ไม่มีเดี๋ยวพี่เซ็นให้ครับ <laughs> ไม่มีลายเซ็นครับเพราะว่านี้เป็นแบบว่า
เออ
limited edition นะครับ
เดี๋ยวเราสองคนเซ็นให้
ใช่เอ้ยไม่ต้องเซ็นเดี๋ยวเอาแบบเพียวๆอย่างนี้แหละนะฮะวันนี้เราแจกให้คุณผู้ชมรายการของเรานะครับ
ค่ะ
มี3รางวัลด้วยกันนะครับสำหรับพี่ที่ขายข้าวอยู่นะครับที่เมืองทองธานีนะครับอันนี้เป็นโอกาสของคุณแล้วนะครับที่
ส่งมาได้เลย
จะได้โปสเตอร์ไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าส่งช้าเนี่ยเราบอกเลยว่าปกติเนี่ย
หมดอีก
เราหมดอีกแล้วเพราะเรามี3รางวัลจริงๆนะครับเดี๋ยวเราคำถามแล้วกันว่าเราจะถามว่าอะไรนะครับแต่ว่ามาที่เรื่องราวภาพยนตร์ก่อนครับมาที่ภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Prisoner นะครับ
ค่ะ
ได้รับบทนะครับนักแสดงนำโดยฮิวจ์แจ็คแมนนะครับเรียกว่าเป็นหนังที่เอาดาราแถวหน้านะครับมาร่วมแสดงด้วยนะครับรวมไปถึงนะผลงานกำกับของเดนิสวิลเลนูฟนะครับที่ลากออกมาจากนักแสดงออสการ์และนักแสดงระดับเกรด
ค่ะ ค่ะ
A5 ดาวนะครับมารวมตัวกันในหนังเรื่องเดียวอย่างเช่นอย่างที่บอกไปเป็นฮิวจ์แจ็คแมนนะครับเจคเจลิฮานะครับเมซาลีโอนะครับพอลดาโนนะครับโทเรนฮาวเวิร์ดและวิโอลาเดวิสครับแต่ว่าเรื่องราวในภาพยนตร์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับ
โหแต่ละคน ค่ะ ค่ะ
Anna, wait until we're invited.
Oh, for God's sake, Keller, get the hell in here.
What?
He actually sings in the shower. It's a whole
I do not.
thing. Yes, you do.
Mommy, can I take Joy to our house?
And wear a hat, please. You're just getting over a cold.
Joy, you wear a hat too.
Where are your sisters?
I can't find them.
Anna? Joy?
Wait, I checked the entire house. They're not here.
Dad, there was this RV, and they were playing on it. We thought there was someone inside.
You wait here.
I couldn't find them!
Detective Loki.
Do you have children, Detective?
I'm gonna find your daughter.
Show me your hands right now! Huh?
You put those girls somewhere, Alex. No. I know you put those girls somewhere.
He stays in custody until my daughter's found, right?
We have a 48-hour hold on. It ends tomorrow unless we bring charges.
We'll charge him with something.
That boy has never been in trouble, not a day in his life.
Well, this thing's clean. I'd start looking in the woods by the rest stop.
The police said they're letting him go today.
What you doing? Tony! No, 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 no! Day 6, and every day she's wondering why I'm not there.
You told us that you could protect us from everything.
Why did you look for my daughter? Alex.
What in the world did you do?
Someone has to make him talk, or they're gonna die.
We're not gonna help Keller, but we won't stop him either. Let him do what he needs to.
I know you know where they are. Where's my daughter?
ค่ะสำหรับใครที่ชอบภาพยนตร์เรื่องนี้เรื่องราวแบบซับซ้อนนะคะก็ไปดูได้นะคะที่โรงภาพยนตร์ 19 กันยายนนี้เข้าฉายแน่นอนค่ะ
ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ
ค่ะ
นี่บอกเป็นเรื่องราวของชายวัยกลางคนไงที่ตื่นมาเจอกับฝันร้ายแล้วต้องไปเผชิญกับเรื่องราวที่ลูกสาวเขาเนี่ยโดนลักพาตัวไปอีกนะครับจะเป็นยังไงฮิวจ์แจ็คแมนจะแสดงได้ดีขนาดไหนนะครับต้องไปติดตามได้เลยกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Prisoner นะครับอย่างที่บอกไป 19 กันยายนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนครับมาที่ของรางวัลดีกว่าครับที่เราจะแจกนะครับสำหรับโปสเตอร์ POP มันมี2ใบนะครับนี่ใบแรกเป็นแนวตั้ง
ใบที่สอง
ใบที่สองเป็นแนวนอน นะครับสองใบเลยนะครับคำถามมีอยู่ง่ายๆแล้วกันเลยนะครับถ้าใครอยากได้นะครับเป็นแฟนคลับ POP ตัวจริงนะครับต้องรู้แน่นอนผมจะถามว่าเพลงไหนนะครับใน 1-2 เพลงนี้นะครับเป็นเพลงของวง POP นะครับข้อ 1 คือเพลงรักของเธอมีจริงหรือเปล่า
ซิมบ้าดิเนื้อร้องเดี๋ยวเขาไม่รู้
ของเธอมีจริงหรือเปล่า
โอ้ นักร้องเก่า
ข้อ 2 นะครับเพลงชื่อเพลงว่ารักนี้ชั่วนิดนิรันดร์
ซิงเกิลหน่อย
ไม่มีครับ <laughs> ลองดูนะครับว่าเพลงไหนนะครับเป็นเพลงของ POP นะครับรักของเธอมีจริงหรือเปล่าหรือว่าเพลงรักนี้ชั่วนิดนิรันดร์นะครับ1หรือ2ส่งคำตอบมาได้ที่ 4221444 นะครับย้ำอีกทีนะครับว่าจบรายการปุ๊บส่งเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวส่งไม่ทันนะครับเพราะเรามีแค่3ชุดเท่านั้นเป็น Limited Edition นะครับมาแจกแฟนๆรายการ MFocus เท่านั้นนะครับเราจะส่งตรงไปถึงบ้านนะครับส่งคำตอบของคุณพร้อมชื่อนามสกุลนะครับเราจะติดต่อกลับไปนะครับแน่นอนว่าส่งตรงถึงบ้านคุณแน่นอนครับแต่ว่าวันนี้ครับรายการของเราเนี่ยหมดเวลาลงแล้วครับสามารถติดตามรายการ MFocus ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงครับและอีกหนึ่งช่องทางง่ายๆเลยเล่น Facebook หรือเปล่า
เล่น
นะครับคุณผู้ชมก็ต้องมี Facebook เหมือนกันนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลถ้าอยากติดตามความเคลื่อนไหวนะครับว่ามีข่าวดาราคนไหนบ้างนะครับสามารถติดตามได้ที่ facebook.com/mfocusthailand ครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารในวงการบันเทิงแน่นอนนะครับพรุ่งนี้จะมีข่าวอะไรต้องกลับมาติดตามได้ในรายการ
ค่ะ
MFocus ครับ แต่ว่าวันนี้กีและหลินต้องลาไปก่อนแล้วครับ
แน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ
We'll charge him with something.
That boy has never been in trouble, not a day in his life.
Well, this thing's clean. I'd start looking in the woods by the rest stop.
The police said they're letting him go today.
What you doing? Tony! No, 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 no! Day 6, and every day she's wondering why I'm not there.
You told us that you could protect us from everything.
Why did you look for my daughter? Galaxy.
What in the world did you do?
Someone has to make him talk, or they're gonna die.
We're not going to help Keller, but we won't stop him either. Let him do what he needs to.
I know you know where they are. Where's my daughter?